ครับผมกับวิธีการที่ว่าเราจะขุดขยายพันธุ์เนาะ คือไผ่ลำเราต้องเข้าความเข้าใจกับไผ่ก่อนนะครับ ว่าไผ่ชนิดเล็ก ส่วนมากแล้วไผ่ตระกูลพวกนี้เป็นพวกตระกูลไผ่ลวกไผ่เลี้ยงสร้างไผ่ตระกูลเล็กทุกอย่างเลยเนาะขนาดลำตั้งแต่1 นิ้วถึง3 นิ้วอย่างเงี้ยนะคือส่วนมากจะไม่ค่อยนิยมกันในการตอนกิ่งกันนะครับ ในการที่ว่าเราจะไผ่ลำเล็กเนี่ยเราจะขุดเหง้าซะส่วนใหญ่ การขุดเหง้าพี่ๆถามว่าขุดช่วงไหนดีที่สุดเนี่ย บางคนก็บอกว่าขุดช่วงกันยาตุลา หรือว่าเดือนมีนาเมษา เราต้องเข้าใจในภาคของแต่ละพื้นที่ก่อนนะ พื้นที่บางคนบางท่านเนี่ยหน่อออกไวออกช้าออกเร็วด้วยบางที่หน่อเดือนพฤศจิกาหน่อเขาเริ่มออกแล้วอย่างเงี้ย หลักการง่าย ๆนะครับ ก็คือการที่เราจะขุดขยายพันธุ์ออกมาเนี่ยเพื่อเพาะปลูกเนี่ย เราจะใช้จากหน่อตัวนี้เนี่ยหน่อตัวนี้นะ หน่อตัวนี้ให้เขามีอายุอย่างน้อยๆ7 เดือนขึ้นไปนะ7 เดือน8 เดือนขึ้นไป กำลังดีปีหนึ่งก็ได้อย่างเงี้ยนะครับ ถ้าเราขุดช่วงนี้ คือแม่พันธุ์ของเขาอะจะอยู่ข้างๆนี่แหละครับเนี่ยนะอันนี้แก่แล้วอันนี้เขาจะไม่มีหน่อนะมันจะดูเนี่ยหน่อของต้นตัวนี้นะเขาจะออกลูกออกอะไรมา ออกลูกออกอะไรมาเนาะเพราะในการ ที่ว่าเราจะขุดเหง้าเนี่ยกับกอนี้นะโอ้โหงัดปูนผมเลย <laughs> มีแผ่นปูนเนาะ เนี่ยกอนี้นะครับเนี่ยอันนี้คือแม่พันธุ์ของเขานะ แล้วก็ยืดออกมาแล้วก็ออกหน่อที่นี่เลยครับเนี่ย ถ้าเราไปขุด ช่วงนี้หน่อออกอย่างเงี้ย อันนี้คือเป็นแม่พันธุ์ของเขาไม่ใช่ลำนี้นะลำนี้เป็นลำแก่บางคนขุดลำแก่อย่างนี้มา เอามาเพาะไม่ตายนะครับ แต่ว่ามันเขาจะไม่ให้หน่อนะหน่อออกก็โอ้โหช้า2 ปียังไม่ออกเลยอย่างเงี้ย เราจะขุดเหง้าไผ่ของเดือนเนาะ เอาสรุปที่ว่าแบบง่ายที่สุดเลยนะเราไม่ต้องคิดอะไรมากนะ ทุกที่เลยเนาะ เราต้องเข้าใจบริบทของแต่ละที่แต่ละจังหวัดก่อนนะเราผมจะไม่ฟันธงว่า ต้องเดือนนั้นเดือนนี้เนาะเอาแต่ว่าเป็นหลักการเลยนะ ให้เราขุดเหง้าไผ่จากหน่อตัวเนี้ยเนี่ยหน่อที่เขาออกหน่อนะตอนนี้มันช่วงเดือนประมาณสักเดือน เดือนกรกฎาเนาะกรกฎาสิงหากันยาหน่อเขาก็จะเริ่มออกละบางที่ก็ออกตั้งแต่เดือนมีนามาแล้วอย่างเงี้ยเนาะ เราช่วงฤดูการขยายหน่อ ตอนกิ่งลงถุงอะไรก็แต่ถ้าขุดเหง้านะ ช่วงฤดูหนาวอ่ะเขาจะไม่แตกรากแตกใบแตกอะไรเลยนะ เราให้เราขุดช่วงถ้าใครเพาะในช่วงของเดือนตั้งแต่กันยาแล้วกันเนาะกันยาตุลาพฤศจิกาธันวาอย่างเงี้ยมกราอย่างเงี้ย4-5 เดือน4 เดือน5 เดือนนี่แหละ ยิ่งเป็นเดือนพฤศจิกาธันวามกรานี่นะอากาศมันหนาว ไม้ไผ่เขาไอ้คายน้ำเนาะ <coughs> เขาไม่ค่อยดูดอาหาร การเจริญเติบโตเดินรากของเขาจะไม่ค่อยดี ให้เราไปขุด ช่วงประมาณสักเดือนตั้งแต่เดือนกุมภาไปนะกลางๆกุมภาก็ได้ กุมภามีนาอย่างเงี้ยนะครับถ้ามีนานี่ไม่มีพลาดแน่นอน 100% เลยครับ มีนาเมษาพฤษภามิถุนากรกฎาหน่อก็เริ่มออกละอย่างเงี้ยครับผมการที่เราจะเอาไปขุด ขยายพันธุ์ลงถุงนะ เราลงถุงไว้อย่างเงี้ยอย่างหน่อตัวเนี้ย เราต้องขุดหน่อตัวนี้นะครับแต่ว่าช่วงนี้ขุดเราจะไม่ ถ้าหน่อออกอย่างเงี้ยเราจะไม่ขุดเง่านะ เราถ้าหน่อเขาออกประมาณเนี้ยนะครับเราจะไม่ขุดละ เราก็จะปล่อยเขา ปล่อยรอจนถึงเดือนกุมภามีนานู่นแหละครับ เนี่ยอันนี้เขาก็เริ่มออกหน่อแต่ทำไมผมถึงยังไม่ตัดล่ะ อันนี้ตัดไม้นะ นี่อันนี้ลำมันล้มมาหน่อย ลำมันล้มมา อันนี้ตอนนี้เขากำลังให้หน่อตัวนี้อยู่ ถ้าช่วงนี้นะ ช่วงนี้เราคือแม่พันธุ์ของเขาคือเป็นตัวนี้ เขาให้หน่อผมมา เป็นลำนี้นะ เนี่ยถ้าผมตัดปุ๊บหน่อเขาก็จะตายเพราะเขายังหาเลี้ยงหากินเองยังไม่ได้ ถ้าหน่อเขาขึ้นสูงขึ้นไปสัก2 เมตร 2 เมตร 2 เมตรกว่าเนี่ยเขาเริ่มจะหากินเองได้ละ ถ้าเขาหาอยู่ด้วยตัวของเขาเองแล้วนะ ผมถึงจะมาตัด กอแม่นี่ออกได้ละเอาไปใช้งานได้ละ เอาจริงก็อยากตัดนะแต่ว่าก็ยัง รอให้เขาเลี้ยง อันนี้ก่อนรอให้เขา เลี้ยงไอ้แม่เขาก่อนเนาะนี่ครับ ลำยาวไปนู่นเลยครับ ลมพัดแรงไปหน่อย ลำนี้ก็ยาวประมาณสัก20 เมตรได้ครับลำนี้นะ ครับผมเป็นไผ่ตัวนี้เนาะ วิธีการไออันนี้เป็น บ้านผมเรียกว่าไผ่ลวกดำนะ ไผ่ลวกดำไผ่สร้างไผ่เนาะบางที่ก็เรียกว่าไผ่เลี้ยงหนักเนี่ยนะ แล้วแต่พื้นที่เขาเรียกกันนะครับ บางที่ก็เรียกหน่อไผ่ลายเสือ ยิ่งเป็นภาคกลางนี่เรียกไผ่หวานทุกอย่างเลยครับ ไผ่หวานนี่ไอเลี้ยงหวานอย่างเงี้ยเลี้ยงหวานแต่ว่ามันมีเยอะนะคำว่าเลี้ยงหวานนะครับ บางครั้งที่เขามันจะมีอยู่สองไผ่แค่สองสายพันธุ์เนาะ ไผ่ตัวเนี้ยตามันจะไม่ค่อยใหญ่นะตามันจะเล็กๆอย่างเงี้ย ไผ่ที่นิยมเอามาทำพวกงานบันไดงานเฟอร์นิเจอร์งานจันทันโครงสร้างทำรั้วทำอะไรพวกนี้มันอยู่ที่ขนาดลำที่เราต้องการนะเนาะ อย่างกับลำเนี้ยประมาณสักสองนิ้วกว่า2 นิ้วกว่าก็เป็นความต้องการของตลาดนะที่ว่าตลาดจะเอาไปทำตรงไหน อย่างกับไผ่ตัวเนี้ยถ้าเอาไปปลูกแถวภาคกลาง นี่ ด้วยสภาวะอากาศเขาร้อน ร้อนแรงเนี่ยเขาจะลำหนึ่งเขาจะได้แบบความสูงได้ไม่4 เมตรถึง6 เมตรเองครับผม โอเคนะลำต้นเขาโตนะ แต่ว่าความการยืดของเขาจะไม่ค่อยสูง เหมือนบ้านผมเนาะถ้าปลูกแถวภาคอีสานเนี่ยความชื้นมีภาคใต้ความชื้นมีแต่ว่าภาคกลางแถบที่ว่าใกล้ๆน้ำอากาศดีๆหน่อยเย็นๆหน่อยเขาก็ลำเขาก็จะสูงถึง10 กว่าเมตร นะครับอย่างบ้านผมนี่20 เมตรสบายๆเลย15 เมตรขึ้นไปครับหน่อเขาจะพุ่งสูงขึ้นสูงขึ้นอย่างเงี้ยเนาะในการที่ว่ากล้าพันธุ์ไผ่เอาที่ไหนมาก็ได้หมดมันไม่ต้องซีเรียสมันอยู่ที่ว่า ไอ มันอยู่ที่ว่า อะไรนะมันอยู่ที่ว่าสภาพอากาศนะ ยิ่งแถวจังหวัดเลยอย่างเงี้ยเนาะจังหวัดเลยจังหวัดแถวเลยแถวจังหวัดเพชรบูรณ์ก็อยู่แถวประมาณช่วงเขาค้อขึ้นไปอ่ะนะปลูกได้ลำโตมากภาคอีสานเกือบได้เกือบทุกจังหวัดแหละครับลำเขาจะโต แต่บ้านผมนี่ได้ทุกพื้นที่และภาคเหนือตอนบนอ่ะ ปลูกยังไงลำก็โตหมดนะครับ2 นิ้ว 3 นิ้วลำจะตรงดิ่งเลยนะ กับการทำพันธุ์ไผ่พวกไผ่เล็กนะครับ อันนี้ก็ยาวนู่นเลยครับ ทะลุหลังคาผมไปเลย เนี่ยครับ ลักษณะกายภาพลำของเขาเป็นอย่างนี้ครับ20 กว่าเมตร แต่ว่าไผ่พวกนี้ดีอย่างหนึ่งคือเราปลูกใกล้บ้านได้ถึงว่ามันล้มใส่หลังคาแล้วก็อะไรก็ไม่เราก็ไม่ได้เสียหายเพราะด้วยลำของเขาไม่ค่อยโตเท่าไหร่นะ ปลูกประดับก็ได้ครับเนี่ย บางคนก็เอาไปทำเป็นไม้ประดับปลูกใกล้ๆบ้านถ้าเป็นไผ่ใหญ่เนี่ยปลูกล้มมาทีหนึ่งเนี่ยโอ้โห หลังคาพังต้นไม้พังหมดเลยนะครับผม ที่นี่ลืมไปเลยเรามาแนะนำในเรื่องของการขยายพันธุ์ไผ่ช่วงเดือนไหนดีเนาะ บทสรุปก็แล้วกันนะว่าให้เราเริ่มขุดตั้งแต่ปลายเดือนกุมภาไปเลยกัน กุมภา มีนาเมษาพฤษภา มิถุนากรกฎาอีกเดือนหนึ่งก็ได้เอาประมาณ6 เดือน ที่เหลือเราให้เราพักไว้ก็ได้ครับผมแต่ถ้าช่วงเราขุดช่วงเนี้ย มันก็ขุดได้นะแต่ว่าการมันจะมีผลกระทบกับหน่อของเขา สมมุติว่าไผ่ลำเล็กๆอยู่อย่างนี้เดี๋ยวผมหาไผ่ลำเล็กๆให้ดูเนาะ เดี๋ยวผมจะหาดูว่า มันจะเป็นเหตุเพราะอะไรนี่แล้วกันเนาะ เอาที่ชัดๆลำนี้ก็แล้วกันนะนี่ สมมติว่าลำนี้ หน่อของเขาก็คือมาจากต้นนี้มั้งเนี่ยนั่นเป็นต้นนี้แหละครับเนี่ย ต้นอ่อนลากมาตรงนี้อันหนึ่งมาตรงนี้อันหนึ่งเนาะ ถ้าเราตัดตอกอแม่เขานี่ปุ๊บนะครับอาหารเขายังเลี้ยงตัวเองยังไม่ได้เลย หน่อเล็กๆหน่อพวกนี้ตายอันนี้ก็ตายเพราะเขายังหากินเองยังไม่ได้เขายังเล็กอยู่นะต้องรอให้เขาโตอีกหน่อยอย่างเงี้ยครับผม เนี่ยถ้าเราตัดแม่เขาไปปุ๊บนี่ขุดแม่เขาเอาไปแยกหน่ออีกทีหนึ่งเนี่ยเขากำลังให้ลูกคนนี้อยู่ เขาก็ไม่มีอะไรที่จะมาเลี้ยงต้องรอให้เขาโตขึ้นมาอย่างน้อย3 เมตรขึ้นไป หน่อของเขานะครับ3 เมตรขึ้นไปเราถึงจะตัดแม่อะไรได้ละอย่างเงี้ย เขาจะให้หน่ออยู่2 หน่อ3 หน่อหน่อนี้อยู่ที่เราดึงหน่อออกมานะถ้าเราหน่อเขาจะมีปมมีตาอยู่ถ้าเราดึงหน่อออกมาได้เยอะเท่าไหร่เนี่ย การที่ว่าเราวิธีการดึงหน่อเนี่ยเดี๋ยวผมจะมาแนะนำพี่เขาอีกทีหนึ่งว่าเราจะดึงหน่อออกมายังไงเนาะกับการให้เท่าที่จะทำให้หน่อออกมาเยอะๆอย่างเงี้ยมันก็มีใส่พวกขี้ไก่ก็ได้นะ ขี้ไก่ก็ได้ ปุ๋ยก็ได้ถ้าเป็นปุ๋ยก็เป็นปุ๋ยบำรุงต้นหรือว่าไอ้ปุ๋ยยูเรียแล้วก็ได้เนาะอยู่ที่เราคนพื้นที่ถนัดใช้นะแต่ว่าถ้าหน่อออกเยอะๆนะก็เน้นเป็นพวกขี้ไก่ขี้เป็ด ดีที่สุด นอกจากว่าถ้าเราให้ขี้ไก่เสร็จแล้ว ในการบำรุงให้อาหารต้นไม้เนี่ยเราก็ใช้พวกมูลวัวมูลสัตว์สัตว์ที่กินพืชแหละครับ มันจะให้ไอการไอให้ไม้เขาโตสวยงามอย่างเงี้ยนะ แต่ว่าไผ่อย่างเงี้ยคือเราต้องเข้าใจก่อนนะคือระหว่างเร่งหน่อออกกับบำรุงต้นนะ ถ้าเขาหน่อออกมาแล้วเขาก็ไม่ต้องการหน่อแล้วอ่ะเขาต้องการอาหารกิน บางครั้ง เราไปเร่งเขาเยอะเกินไปอย่างเงี้ยอย่างกับปุ๋ยเนี่ยบางครั้งมันก็ มีทั้งเร่งดอกเร่งใบบำรุงต้นอย่างเงี้ยเราต้องเข้าใจพืชทุกอย่างก็เป็นอย่างนี้หมด ในการที่ว่าเราจะเข้าใจในเรื่องของไผ่นะครับ เรื่องของไผ่อย่างเงี้ย โอเคนะครับ กับวิธีการ ขยายพันธุ์ไผ่ช่วงเดือนไหนดีอย่างเงี้ยครับ